เพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานรถโฟล์คลิฟต์ สวมหมวกนิรภัยและสายรัดคางทุกครั้ง สวมเสื้อสะท้อนแสงเอาเสื้อทับในกางเกง สวมรองเท้า safety ต้องมีการตรวจสอบรถโฟล์คลิฟต์ทุกวันก่อนปฏิบัติงาน หรือพบเหตุผิดปกติให้รายงานต่อผู้รับผิดชอบทันที การตรวจเช็คเข็มขัดนิรภัยและการใช้งาน บิดกุญแจดึงเบรกมือ ทำการตรวจสอบการทำงานของรถโฟล์คลิฟต์หลังติดเครื่องยนต์ การตรวจสอบการปรับระดับของงานรถ สแกน คิว อาร์ Code การตรวจรถ บันทึกผลการตรวจรถลงใน Google Form เมื่อพบผู้ปฏิบัติงานใช้ทางเดินใกล้ทางเดินรถโฟล์คลิฟต์ให้บีบแตรให้สัญญาณ และชะลอความเร็วลง เมื่อมีวัสดุชิ้นใหญ่หรือสินค้าบังตาให้ขับรถถอยหลัง เมื่อมีรถสวนทาง หยุดและชะลอรถให้รถสวนทางผ่านไปก่อน บีบแตรให้สัญญาณทุกครั้งเมื่อเลี้ยว ถอยหลัง ทางข้าม ประตูเข้าออก หรือมุมอับ เมื่อทำการขับรถโฟล์คลิฟต์ถอยหลังให้บีบแตรให้สัญญาณทุกครั้ง สร้างความปลอดภัยด้วยตัวของเราเอง